สวัสดีครับผม The Najjii นะครับหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าติดธุระจริงๆนะไม่สามารถจะทำคลิปได้นะครับและอย่างที่เห็นในพื้นหลังนะครับว่าแน่นอนว่าผมไม่ได้ลืมคอนเทนต์นี้นะครับสำหรับไอตัวเอ่อเนี่ยบันไดสู่สวรรค์ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับเดี๋ยวถ้าลงแล้วจะอัดมาให้ดูกันนะใครที่ยังไม่ได้ลงก็รอกันนิดนึงนะครับใครที่ลงไปแล้วก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าทำไม่ทันนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ลงบันไดสู่สวรรค์นะครับวันนี้เราจะมากับกิจกรรมใหม่นะครับที่เข้ามาพร้อมกับอัศวินคนใหม่ที่มากับอัปเดตล่าสุดนี้นะครับก็คือตัวของจูดาสนะครับเข้ามาพร้อมกับดันกิจกรรมรายวันนะครับและแน่นอนที่เราทำกันเป็นพิธีกรรมของช่องเราไปแล้วนะก็คือการลงดันกิจกรรมรายวันฉบับมือใหม่งบน้อยนะครับทีนี้เราไปดูที่ตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับว่าไอตัวที่เราต้องไปสู้ด้วยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ และนี่คือตัวละครที่เราต้องไปสู้ด้วยในดันรายวันวันนี้นะครับสำหรับจุดจบแห่งยุคนะครับจูดาสนะซึ่งมันเป็นตัวละคร tier เดียวกับพวกอดีตเซเว่นไนท์เลยนะครับใครที่อยากได้ก็ต้องไปเปิดตู้ของตัวกรอบแดงนะซึ่งน่าจะได้ยากมากๆนะครับแน่นอนว่าผมจะเปิดหาอย่างแน่นอนครับมี สามหมื่น ruby นะเดี๋ยวเอาไว้ตอนคลิปที่จะเป็นเปิดกาชาเราค่อยไปลุ้นกันอีกทีนะครับแต่วันนี้เราจะมาสู้กับมันใน dungeon รายวันนะครับ skill ของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับคริสผสมพายจะว่าไงเดียมันเป็นอมตะได้นานหก turn นะครับถ้ามันกำลังจะตายนะแล้วก็เอ่อมันลดความเสียหายทางเวทแล้วก็ความเสียหาย fix ที่ตัวเองได้รับเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อคล้ายๆกับของเลเกเลฟที่มาก่อนหน้านี้แต่เลเกเลฟมันแจก buff ให้เพื่อนที่เป็นเวทด้วยใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันทำให้ตัวเองตัวเดียวนะครับสำหรับการเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage fix สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มความเสียหายศัตรูได้รับทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ต้องไปกังวลเรื่องมันเพิ่มความเสียหายมากนะครับเพราะว่าเอ่อเวลาเราลงดันรายวันอย่างที่ผมทำมาหลายๆคลิปเนี่ยตัวศัตรูจะไม่ได้ตีแรงอะไรขนาดนั้นนะครับให้มาโฟกัสที่สถานะผิดปกติต่างๆที่มันจะแจกได้ดีกว่านะครับท่าแรกเนี่ยวังวนแห่งความพินาศของเขาเนี่ย damage ไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ว่ามีมีโอกาสนะครับทำให้หวาดกลัวเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หวาดกลัวคืออะไรในเกมไม่ได้อธิบายไว้นะครับสถานะหวาดกลัวจะทำให้ออก action ไม่ได้นะครับคือออก skill ไม่ได้โจมตีไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้นะครับเป็นสถานะที่แม่งขี้โกงมากๆนะครับสำหรับตัวละครนี้นะที่เข้ามาแล้วยังไม่มีอะไรต้านทานมันได้นะเพราะว่าในช่อง limit break ก็ไม่ได้มีป้องกันสถานะนี้เป็นพิเศษนะครับดังนั้นสถานะนี้จะเป็นสถานะใหม่ที่เข้ามาในเกมที่น่ากลัวมากๆนะครับผมมองว่าจูดาสใน arena เนี่ยถ้าไปคู่กับโรซี่เนี่ยน่าจะโกงสุดๆเลยซึ่งผมไม่มีทั้งคู่เลยครับตอนนี้โรซี่ผมก็ไม่มีนะโอเค skill ที่สองนะครับก็ไม่มีอะไรเป็น damage แล้วก็ลด turn นะครับไม่สนพลังป้องกันนิดหน่อยนะซึ่งตัวดันรายวันเนี่ยมันโจมตีเบาก็ไม่ต้องไปกลัวมากนะครับทีนี้ ulti ของเขานะครับ ulti เนี่ยจะสร้างความเสียหาย fix นะครับ สามหมื่น แล้วก็ทำให้ติดสถานะพิษและเลือดไหลพร้อมกันนะครับอันนี้ก็โกงเหมือนกันนะคือสถานะพิษเนี่ยถ้าเราออกไปโจมตีตอนติดพิษอยู่เนี่ยออกไปโจมตีปกตินะฮะหรือว่าโจมตีตอบโต้อะไรเงี้ยเราจะโดน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดถูกไหมส่วนเลือดไหลเนี่ยถ้าเราโดนโจมตีนะครับโดนโจมตีปกติเราก็จะเสียเลือดประมาณนั้นก็คือทั้งออกไปโจมตีทั้งโดนโจมตีก็จะเสียเลือดทำให้สถานะพวกนี้จะเป็นปัญหามากนะครับโดยเฉพาะสถานะ อันนี้ครับไอตัวทำให้หวาดกลัวนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปลงดันกันดูนะครับ ว่าจะลงยังไงให้ผ่านโดยที่ไม่ต้องใช้งบเยอะมากนะครับ โอเค ทีนี้จากที่เรา ดูแล้วเนี่ยว่า ว่าว่า ตัวของจูดาสเนี่ยมันป้องกัน damage เวทเนี่ยถึง ห้าเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีลงที่ง่ายที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการใช้ตัวของเซอินในการลงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูวิธีของเซอินกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์วิธีผ่านแบบสไตล์ช่องเราด้วยก็คือใช้น้องสปีน่านะครับที่เป็นตัวที่ผมแนะนำให้ทุกคนเลือกมาเพราะว่ามันสามารถผ่านดันรายวันได้ทุกตัวจริงๆนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องเอ่อมีงบไปทำดาวฟ้าก็ได้อะไรประมาณนั้นนะ โอเค เราไปดูกันดีกว่านะครับ และนี่ก็เป็นทีมหลักที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวทีมของสปีน่าเราจะพูดถึงตอนท้ายๆคลิปนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วตัวของบอสเนี่ยมันป้องกันการโจมตีเวทได้ ดังนั้นลงด้วยตัวกายภาพมันจะสบายตัวเรามากกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ ก็คือใช้เซอินเป็นตัว damage หลักนะครับ ตามธรรมดาเลย สัตว์เลี้ยงที่ผมใช้เคลเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะครับ บอสเนี่ยมันเป็นธาตุสมดุลที่เคลเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มโบนัสโจมตีให้ก็จริง แต่ว่าผมมาเอาการลด cooldown ของเคลนะครับมาช่วยเซอินให้มันฟันได้ไวขึ้นบ่อยขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวอื่นที่ผมใส่มาเนี่ยตัวแรกนะครับรูดี้ใส่มาทำไมนะครับถ้ากางโล่ของรูดี้ที่ Mid Awake เนี่ยมันค่อนข้างจะโกงนะครับก็คือพอกางโล่ปุ๊บกัน skill ได้สอง skill skill ของจูดาสที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันคือ skill ที่ทำให้เราหวาดกลัวใช่ไหมซึ่งมันอยู่ใน skill หนึ่ง สอง turn แรกของจูดาสเนี่ยมันออก skill แน่นอนนะครับคือมันจะออก skill หนึ่ง skill สอง skill สอง skill หนึ่งไม่รู้ละแต่ว่าเรากางโล่รูดี้มันจะกันทั้งสอง skill เลยทำให้ใน phase แรกเนี่ยเราไม่ติดสถานะหวาดกลัวอย่างแน่นอนนะครับก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นสบายมากขึ้นนะครับผมบอกก่อนว่าทีมนี้ที่ผมยกมาเนี่ยมันเป็นทีมที่ผ่านแบบง่ายๆนะครับผ่านชัวร์ๆไม่ได้เน้นว่าจะต้องจบไวอะไรมากมายนะก็อย่างใน concept นะครับก็ลงประดันฉบับมือใหม่งบน้อยนะครับก็เอาพอผ่านก็พอเนาะอีกตัวหนึ่งก็คือฮายองนะครับเนื่องจากว่าเอ่อต่อให้เราใส่เกเรดัสนะครับซึ่งมันมี passive ในการป้องกัน death เนี่ยสิบสอง turn มานะครับแต่ว่าการฆ่าจูดาสโดยที่เราเอ่อจะต้องรอมันให้หายจากการเป็นซอมบี้ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่ตอน late game เนี่ยเราจะติด death ได้อยู่นะครับก็เอาฮายองมาช่วย heal กับ อ่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่ารูดี้เนี่ยมันกันสอง skill แรกได้แล้วตอนจูดาสใช้ ulti เนี่ยมันจะมีสถานะ เอ่อเลือดไหลกับติดพิษมาด้วยถูกไหมซึ่ง skill นั้นน่ะเราจะใช้โล่รูดี้กันไม่ได้แล้วนะครับเราก็ใช้ตัวฮายองเนี่ยมา heal ใน phase แรกนะครับเพื่อไม่ให้ติดสถานะเลือดไหลกับพิษซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนที่ตัวละครยังไม่ได้ของแน่นมากอะไรอย่างนี้นะก็จะได้ไม่ไม่โดนลดเลือดมากเกินไปประมาณนั้นเดี๋ยวเราดูในเกมจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับแน่นอนว่าเป็นราเชลนะครับราชินีแห่ง พี วี อี นะครับซึ่งตอนนี้มันมีตัวมาแย่งตำแหน่งแล้วนะครับก็คือตัวของเอ่อ นี่นะครับตัวของยูรินะครับยูริเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างจะดีกว่าราเชลแล้วก็ไม่รู้ว่าราเชลจะ Mid Awake เมื่อไหร่นะครับยูริก็แก้ bug แล้วด้วยนะครับสามารถเอามาลงในดันกิจกรรมรายวันได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูด้วยนะในทีมของสปีน่านะครับแต่ตอนนี้ทีมของเซอินผมใช้ประมาณนี้แล้วผมอยากให้ดูว่าตัวของราเชลก็ยังใช้ได้ดีอยู่ประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ อ่าแล้วนี่ก็เป็นทีมที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้นะครับ ของไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะครับ เอาชีวิตรอดก็พอให้เลือดเกิน สามสี่ หมื่นก็พอนะครับ แล้วก็ใส่ของ damage ให้เยอะเปิดเกมมาเอารูดี้ตั้งโล่ไปก่อนเลยนะครับ ยังไม่ต้องรีบเอาราเชล debuff นะ คือพอรูดี้ตั้งโล่เสร็จปุ๊บมันจะกัน skill ได้นะครับ เนี่ย skill นี้ที่เป็นปัญหานะครับทำให้เราติดหวาดกลัวได้อ่าก็จะ damage เป็นศูนย์แล้วก็ไม่ติดเอฟเฟกของ skill ของบอสละ ทีนี้เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เราค่อยเอาราเชลเนี่ยจ่ายนกเข้าไปนะ พอจ่ายนกปุ๊บบอสจะโดนโจมตีแรงขึ้นประมาณนั้นนะอ่าบอสก็ใช้ skill หนึ่ง skill สองแล้วติดโล่รูดี้อะไรอย่างนี้นะ เราก็จะปลอดภัยนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นที่เหลือก็เอาเซอินฟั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 นแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าพอเป็น damage กายภาพเนี่ยมันฟันเข้าทีเห็นไหมเมื่อกี้เบาๆก็ ห้าแสนแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้แปลงร่างเลยนะสำหรับเซอิน นี้ก็เอาราเชลนะครับรี cooldown นะครับ ข้อดีของราเชลคืออพอเซอินได้ออกท่าปุ๊บมันสามารถใช้ท่าล่างเพื่อรี cooldown ให้เพื่อนได้นะครับทำให้ตัวของเซอินได้ฟันอีกรอบแบบนี้นะครับ จังหวะเมื่อกี้เนี่ยจะเลือกเอาไฮยองฮิลหรือว่าเอาเซอินฟันไปเลยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นี่ผมเลือกเอาเซอินฟันนะถ้าเอาไฮยองฮิลเนี่ยมันก็จะ safe ขึ้นตรงที่มันจะล้างสถานะเลือดไหลกับสถานะพิษที่บอสใช้ ulti ไปเมื่อกี้ได้อ่าสำหรับใครที่ตัวละครมันบางยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ไฮยองฮิลก็ได้นะครับแต่ถ้าใครแบบไม่ได้กลัวอะไรมากเงี้ยก็เอาเซอินฟันไปเลยนะครับแป๊บเดียวมันก็จบแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ฟันไปสองดาบนะพอดีเซอินของผมของไม่ค่อยแน่นมากนะครับไม่ได้จัดของมาให้มันเท่าไหร่นะครับก็จะฟันยังไม่แรงมากใครที่เซอินของดีๆแรงๆเนี่ยบอสน่าจะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะครับในในท่าท่าฟันครั้งที่สองเมื่อกี้นะอ่าแต่ว่าถ้าใครของน้อยหน่อยเนี่ยก็ต้องฟันย้ำๆเข้าไปนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับก็คือพยายามผ่านให้ได้ภายใน สิบสอง turn ทำให้มันกลายเป็นซอมบี้ได้ภายใน สิบสอง turn ที่เกรดัสมันกัน dead ให้อยู่เนี่ยมันก็จะชีวิตดีขึ้นนะครับจะเห็นว่าการเอารูดี้เข้ามาเนี่ยมันทำให้จูดาสเนี่ยมันใช้ skill เราไม่ได้แล้วถ้าเรามีราเชลเห็นไหมตอนที่ราเชลมันรี cooldown เนี่ยมันไม่ได้รีให้แค่เซอินนะครับมันรีให้รูดี้ด้วยทำให้รูดี้เนี่ยได้ตั้งโล่ก่อนที่จูดาสจะได้ใช้ skill อีกรอบพอดีทำให้เราเนี่ยไม่ติดสถานะแน่นอนนะครับทำให้เราปลอดภัยจากจูดาสมากๆนะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยต่อให้ buff ของเกรดัสมันหมดนะครับหลังจาก turn ที่ สิบสอง ที่เรารอไอตัว จูดาสฝั่งนู้นน่ะมันหายจากการเป็นซอมบี้อยู่เนี่ยเราก็อาจจะติด dead บ้างนะครับแต่มันไม่มีทางฆ่าเราทันภายในหก turn ที่มันเป็นซอมบี้แน่นอนนะครับระหว่างนี้เราก็ใช้ท่าลด turn หรือว่าปล่อยมือไปเลยก็ได้ครับรอมันแห้งตายไปเองนะอ่าจบนะครับอันนี้เป็นวิธีจบแบบแรกนะครับก็คือใช้เซอินทีนี้อีกทีมหนึ่งที่เราต้องมาทำตามธรรมเนียมของเรานะครับก็คือทีมของสปีน่านะครับอย่าลืมเปลี่ยนให้เป็นการโจมตีเวทด้วยนะครับสำหรับ skill ผู้เล่นนะแล้วก็เริ่มเกมกันได้เลยนะครับทีมก็จะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผมแค่เปลี่ยนราเชลเป็นยูริให้ดูว่ายูริมันแก้ bug แล้วเฉยๆนะครับเปิดมาก็เอารูดี้ตั้งโล่นะครับตั้งโล่เพื่อกัน skill ของจูดาสที่ทำให้เราหวาดกลัวนะครับซึ่งไอ้ skill หวาดกลัวเนี่ยถามว่าถ้าไม่กันมันเนี่ยมันจะเป็นปัญหามากแค่ไหนนะครับก็ทำให้เราเสียเวลาสี่ turn ได้ถ้าเกิดว่ามันไปติดตัวสำคัญสำคัญที่ทำให้เราออก skill ไม่ได้นะครับดังนั้นกันไว้ดีกว่านะครับแล้วก็เอายูริ debuff นะครับก็คือเป็นท่าล่างของยูรินะครับทำให้บอสโดนลดพลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดนโจมตีแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคล้ายๆของราเชลแต่ว่า มันอยู่ในท่าที่หนึ่งของยูริแล้วยูริเนี่ยมันมีท่าท่าบนที่ช่วยทำให้บอสเนี่ยโจมตีเบาลงด้วยนะครับเบาลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะดังนั้นกางไว้เพื่อความชัวร์ก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็เอาฮายองเนี่ยล้าง debuff นะครับของบอสออกอ่ะเห็นไหมถ้าตัวละครฝั่งเรามันบางๆอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนสถานะแรงมากๆนะครับเราก็ heal ล้างเลือดไหลกับพิษไปก่อนก็ได้ครับระหว่างที่เราทำ damage จะได้ไม่ต้องมาพะวงว่าจะติดพิษติดเลือดไหลตายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็ ulti ของยูรินะครับที่ทำให้อ่ามันโดนโจมตีแรงขึ้นไปอีกนะครับตามธาตุนะซึ่งอ่ามันจะทำให้ธาตุโจมตีธาตุสมดุลธาตุเวทเนี่ยโดนโจมตีแรงขึ้นแบบ ulti ของยูรินะครับก็จ่ายไปนะครับเพื่อให้ตัวของสปีน่าเราได้จ่าย damage นะ damage ของสปีน่าเนี่ยมันจะเบานะครับถ้าเทียบกับเซอินเพราะว่าตัวบอสเนี่ยมันกัน damage เวทถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็จะจบช้าหน่อยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ Myth Awake ตัวเซอินไปทำทีม พี วี อี ก่อนเอ้ยไปทำทีม พี วี พี ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเลือกสปีน่าที่เป็นแค่ดาวม่วงบวกสิบเนี่ยมาใช้มันก็ผ่านได้เหมือนกันแค่จะเสียเวลากว่าเท่านั้นเองนะครับแล้วข้อดีของสปีน่าเนี่ยคือ มันมีดูดเลือดในตัวนะครับก็คือถ้าบนน้องดูดเลือดได้ท่าล่างของน้องเนี่ยสามารถรี cooldown ให้ตัวเองได้นะครับแล้วถ้า ulti ของเขาเนี่ยใช้ได้เรื่อยๆนะครับแถม buff damage เวทให้ตัวเองนะครับทำให้มันไม่ต้องหาตัว buff damage เวทเนี่ยมาเพิ่มในทีมนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้ใน พี วี อี ในหลายๆด่านนะครับผมก็ทำไปหลายคลิปละสำหรับน้องสปีน่านะครับก็ไม่ต้องพูดกันเยอะเนาะแต่อันนี้ผมพลาดนิดนึงนะครับก็คือกางโล่ลูดี้ไม่ทันนะทำให้เราติดสถานะนะครับเห็นไหมติดสถานะหวาดกลัวปุ๊บมันจะออก skill ไม่ได้ละแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับมันจะติดไปสี่ turn ถ้ามันไม่ได้ติดใส่ตัว damage เราเราก็จ่าย damage ได้อยู่แต่ถ้าเมื่อกี้มันติดใส่สปีน่าถ้าเกิดว่าฮายองไม่ติดเงี้ยเราก็สามารถเอาฮายองเนี่ยล้างนะครับก็คือ heal แล้วก็ล้างสถานะไปได้อ่าอันนี้คือพอเราใช้สปีน่าแล้วเนี่ยเราจะไม่ทันนะครับคือจะฆ่าบอสเนี่ยไม่ทันภายในสิบสอง turn เพราะว่า damage เราอาจจะไม่พออย่างเงี้ยเราก็พยายามนะครับเอาฮายองเนี่ย heal เพื่อล้างสถานะ dead ออกไปนะเพราะว่า dead เนี่ยมันต้องฟันสองครั้งแบบนี้เห็นไหมมันถึงจะตายนะครับยูริเนี่ยมีสองชีวิตไม่เป็นไร เกดิดัสปล่อยตายได้นะครับให้มันติด dead ตายได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าอย่าให้ตัวของสปีน่าตายเมื่อกี้พอสปีน่าผมติด dead ครั้งแรกปุ๊บผมหยุดไม่ให้น้องออก skill เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนจูดาสเนี่ยตีโต้เป็นการโจมตีปกติแล้วติด dead ได้นะครับดังนั้นผมรอจนกว่าตัวของฮายองเนี่ยมันจะ heal ได้ผมก็เลยให้น้องออกท่าต่อนะครับเพราะว่าน้องไม่ได้ติดสถานะละแล้วก็จ่าย damage ไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ซวยจริงๆเนี่ยเราจะตายยากมากนะครับสำหรับตัวของสปีน่าข้างหลังนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวน้องตายเนี่ยเราจะใส่ประดับกัน dead เนี่ยให้น้องก็ได้นะครับไม่ต้องถึงกับไปอัพ limit break นะครับเปลืองเงินนะครับแค่เปลี่ยนประดับให้น้องก็พอเพราะว่าน้องมี heal น้องไม่ต้องใช้แหวนเด้งเลือดไม่ต้องใช้อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมคิดว่าถ้าไม่ซวยจริงๆอ่ะมันไม่ติดหรอกนะครับ dead อ่ะคือ กว่าบอสมันจะมาตีข้างหลังเนี่ยป่านนั้นเนี่ยภายในสิบสอง turn กว่าๆสิบห้า turn อะไรเงี้ยเราน่าจะทำให้บอสกลายเป็นซอมบี้ไปได้แล้วนะครับโอเคตอนนี้บอสกลายเป็นซอมบี้แล้วเนี่ยเราจะปล่อยบอสตีติด dead ยังก็ได้นะครับเพราะว่า dead อ่ะต้องโดนโจมตีซ้ำถึงสองครั้งมันถึงจะตายใช่ปะดังนั้น เรามีตั้งห้าตัวเนี่ยบอสมันฆ่าเราไม่ทันอยู่แล้วนะครับยังไงมันก็ฆ่าเราไม่ทันดังนั้นเราก็รอบอสมันแห้งตายไปเองนี่ก็คือวิธีการผ่านโดยใช้สปิน่านะครับจะเห็นว่าทุลักทุเลกว่าเซอินแล้วก็เสียเวลามากกว่าถึงสองเท่าเลยนะครับประมาณ ห้าหก นาทีแล้วแต่มันก็ผ่านได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครมีของประมาณไหนนะครับส่วนใครที่ อาจจะไม่มีรูดี้นะครับเราอาจจะใส่ของต้านทานสถานะผิดปกติที่เป็นของ พี วี อี อ่ะที่มันเป็นของคณะปฏิวัติอ่ะให้ตัวฮิลก็ได้นะครับก็คือให้มันล้างสถานะอันนี้ออกไปนะครับคือล้างสถานะหวาดกลัวออกไปอ่ะจบนะครับสปีน่าก็ผ่านมาได้นะครับยังไม่มีใครตายดาวเนี่ยได้ไม่สามได้ไม่ครบสามดาวไม่เป็นไรนะครับได้ของเท่ากันอ่ะทีนี้เราจะได้เศษชิ้นส่วนมฤตยูมานะเราก็ไปกดรับที่หน้าจดหมายนะครับเนี่ยในกล่องนี้อ่ะมันจะได้เศษมฤตยูมานะครับทีนี้พอเราได้เศษมฤตยูมาใช่ไหมครับให้เรามาที่หน้ากิจกรรมนะครับหน้ารวมกิจกรรมอันนี้นะโอเคเราก็จะเห็นว่ามันมีของมาให้แลกสำหรับกิจกรรมนี้ใช่ไหมซึ่งกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่าแจกของดีจริงๆนะครับทีนี้เราเอาเศษที่เราได้เนี่ยไปรวมก่อนนะครับเป็นชิ้นส่วนมฤตยูนะถึงจะเอาไปทำอะไรต่อได้นะครับซึ่งหนึ่งชิ้นก็ได้ใช้เศษสามเศษนะครับในการรวมนะอ่าอย่างถ้าเราจะรวมเนี่ยใส่วัตถุดิบทุกคนอย่าลืมนะครับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งกลับเข้ามาเล่นนะกดตรงใช้วัตถุดิบที่ถูกล็อกอันนี้ก่อนนะเราถึงจะเห็นนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันเป็นของ rare มากๆนะเขาจะพยายามไม่ให้เราขายนะมันจะล็อกไว้ให้เรากดใช้อุปกรณ์ที่ถูกล็อกก่อนนะอันนี้หลายคนถามมานะครับทีนี้พอเราได้ชิ้นส่วนมฤตยูแล้วเนี่ยเราค่อยเอาไปแลกเป็นประดับนะครับหรือในรอบนี้นะครับเขามีแจกนะครับโรซี่สี่ดาวแน่นอนนะถ้าใครรวม ตัวชิ้นส่วนมฤตยูได้แปดชิ้นจะแลกโรซี่ได้หนึ่งตัวถ้ารวมได้เจ็ดชิ้นจะแลกประดับได้หนึ่งชิ้นนะครับซึ่งออฟของประดับรอบนี้เนี่ยดีมากๆนะครับอย่างชิ้นแรกอ่ะสปิเนลเนี่ย จะเพิ่มอัตราคริแล้วก็ damage ครินะครับ turn ละ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคล้ายๆกับ skill ของตัวโกงๆหลายตัวแหละที่ยิ่งเวลา turn ผ่านไปเนี่ย buff ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นประมาณนั้นนะซึ่งอันนี้มันได้ damage คริด้วยแล้วก็ได้อัตราคริมาด้วยนะครับดีมากๆสำหรับสาย damage นะครับอันนี้ก็น่าใช้นะ ส่วนอันที่สองเนี่ย Moonstone เนี่ยก็จะค่อนข้างไร้สาระนิดหนึ่งนะครับจะเป็นโจมตีปกติลดเลือด สี่พัน นะครับอันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะไม่ค่อยแนะนำนะครับอ๋อแล้วก็ชิ้นชิ้นสุดท้ายนะครับเมื่อกี้เผลอปิดไป <laughs> ชิ้นสุดท้ายเนี่ยแหวนมฤตยูเนี่ยเซอร์คอนเนี่ยก็น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าทุกสาม turn จะฟื้นเลือดเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีกายภาพหรือพลังโจมตีเวทนะครับทุกๆสาม turn เลยนะซึ่งมันจะคล้ายๆกับ skill ของเฟนรีแต่ว่ามันจะทำงานทุกสาม turn แทนอันนี้สำหรับสายถึกน่าจะชอบนะครับแล้วก็น่าสนใจสุดๆไปเลยนะครับ ก็มีสองวงเนี้ยที่ผมลังเลอยู่ว่าจะเลือกดีไหมนะครับและสุดท้ายถ้าใครยังไม่มีโรซี่แล้วอยากได้เนี่ยแลกโรซี่นะครับใช้แปดชิ้นทีนี้เราจะได้ไอชิ้นส่วนมฤตยูเนี่ยสักประมาณกี่อันถ้าเราไม่เติมเงินถูกไหม กิจกรรมเนี้ยมันจะอยู่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดวันนะครับจนถึงสามธันวาคมนะครับดังนั้นถ้าเราลงตั้งแต่วันนี้ที่ผมลงคลิปเนี่ยทุกๆวันนะครับเก็บให้ได้ทุกวันเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมดเศษยี่สิบเอ็ดเศษมันจะรวมเป็นชิ้นส่วนได้เจ็ดชิ้นนะครับแล้ว มันจะมีแจกจากกิจกรรมต่างๆในเกมเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะแจกจากตัวของ กิจกรรม เอ่อที่มันแจกเข้ามาทางจดหมายรายวันเนี่ยน่าจะแจกสามชิ้นนะครับดังนั้นเราจะมีของฟรีทั้งหมดประมาณสิบชิ้นนะครับมีทั้งหมดประมาณสิบชิ้นดังนั้น เราจะได้นะครับแลกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่เติมเงินนะคือจะเอาโรซี่หรือจะประดับแล้วถ้าเอาประดับเอาชิ้นไหนประมาณนั้นนะผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับก็ลองไปเลือกกันดูนะครับระหว่างคิดอยู่เนี่ยเราก็ลงดันรายวันไปให้ครบทุกวันก่อนนะครับเราค่อยไปตัดสินใจตอน ต้นเดือนธันวากันอีกทีก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะสำหรับวันนี้นะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของวิธีการลงดันเจี้ยนรายวันของกิจกรรมของจูดาสนะครับในฉบับของมือใหม่งบน้อยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสามารถผ่านกันได้นะครับใครติดตรงไหนไม่ผ่านตัวละครมีไม่เหมือนผมหรือว่าเออลงแล้วไม่ผ่านยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ